ฝากถึงพี่น้องแรงงานไทยที่ไม่มีวีซ่านะครับ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแตงโมจะลงเยอะมากนะครับ เข้าใจนะครับ แตงโมคืออะไรนะครับ เห็นในติ๊กต็อกแฮงคักพี่น้อง เอากันซุมื้อ จับกันซุมื้อเลย อยู่กะให้พากันอยู่ให้เป็น อยู่เมาะเมาะแมะแมะเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้กะอยากสิมาฝากพี่น้องคนไทยเฮาเนี่ยจักหน่อยนะครับ บ่ได้เว้าโดนเติบแล้วผมก็ได้เรื่องนี้ก็ เพราะว่าคันสิเว้าไปก็ความนั้นความนี้เนาะ ก็คนอยากให้เว้าก็อยากให้เว้า เพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนเว้าแล้ว ในยูทูบก็บ่ค่อยมีคนเว้าแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอยู่ในเกาหลีเพิ่นก็บอกก็เตือนมาคือกันนะ อยากให้เว้าอยู่ แต่ว่าผมก็บ่ค่อยได้เว้า ส่วนหลายเขาเจ้าก็เห็นกันแล้วล่ะในติ๊กต็อกก็ได้ ก็ให้เห็นใจคนอื่นเขานำนะครับ ผู้ใดที่มักกินมักม่วนอยู่นำอพาร์ตทงอพาร์ตถือ อยู่กับคนส่วนหลายเขา อยู่กับคนเกาหลีนี่ให้ระวังเลย ผู้ใดที่พักอยู่อพาร์ตถือที่มันมีชาวต่างชาติปนกับคนไทยอยู่ หรือเผลอๆนี่อยู่กับคนเกาหลีเขานี่ อันนี้ให้ระวังอย่างคักเลยนะครับ กินเหล้าเมาเล่นการพนันส่งเสียงดังทะเลาะวิวาทกัน เขาเห็นเขาก็อดบ่ได้ เขาก็แจ้งจับนะ แล้วบัดทีนี้มันบ่แม่นตั้งแต่คนเกาหลี บัดทีนี้คนไทยเดียวกันก็แจ้งกันก็มี คันเขารู้สึกว่าเขาบ่ปลอดภัย เขาอยู่ร่วมกับคนที่เฮ็ดให้จะให้เขาซวย เขาก็แจ้งได้นะครับ บางคนเขาอยู่บ่ได้ เขารู้สึกรำคาญ เขาบ่ปลอดภัย เขาออกไปแล้ว เขาก็แจ้งจับได้นะครับ อันนี้ผมสิบอกเด้อ แล้วบัดทีนี้ก็ทางสื่อหนึ่งที่เขาลงก็คือโลกโซเชียลเฮานี่ล่ะ ในโลกโซเชียลเฮาก็มันมีหลายทางเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ติ๊กตง ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก หยังต่างๆ ก็ว่ากันไป ก็เห็นพากันโพสต์กันบึ้มบึ้มบั้มอยู่ <coughs> อะระบงอะระไบ คนหลายต่อหลายก็พากันถ่าย ผมก็ว่าอยู่ดอก ก็บ่ไปทักเขาเจ้าดอก ก็แล้วแต่ อันนี้มักไผมักมัน <coughs> เห็นเบิดเอาโลด ผู้ใดเป็นไผ ผู้ลางคนเห็นฮอดทะเบียนรถ เอาก็ว่ากันไป แต่เดี๋ยวนี้นะ อันสิ่งที่เขาเร่งตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับคนไทยเอาสิ่งที่มันผิดกฎหมายเข้ามาในบ้านเขานั่นล่ะนะครับ ก็จับกันแล้วก็ตัดสินกันไป มื้อวันที่ 19 นี้ ก็ผู้หญิงไทยเฮาก็นำอันยาเข้ามานั่นล่ะนะครับ หลายอยู่เป็นหมื่นพุ้นละนะครับเนาะ นี่ละที่เขาเร่งๆเข้ามาก็คือเรื่องพวกนี้นะครับพี่น้องนะ แต่คนที่เขาอยู่เมาะๆแมะๆ บางทีเขาก็รู้สึกบ่ปลอดภัยกับคนกลุ่มหนึ่งที่ทำให้มันเสียในประเทศนี้ นะ คนเขาอยู่เป็น คนเขาอยู่อย่างปลอดภัย แต่ว่าก็สิบ่ปลอดภัยย้อนคนอื่น ถ้าอยู่กันหลายคนมันอยากมีอยู่ดอก แนวหมู่นี้ มันอยากมีนะ บางทีมันก็จำเป็นล่ะ เฮาไปอยู่ในกลุ่มนั้น เอาเสี่ยงก็เสี่ยง ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มันได้มาแล้ว มันได้อยู่แล้วจั่งซี้นะ บางคนก็รู้อยู่ดิ เขามาเอาเทื่อนึงแล้วก็รู้อยู่ แต่ไปบ่ทันได้ เพราะว่ากะว่าสิเอาเงินอีกงวดหนึ่งก่อนค่อยสิไป เอาไปเอามาเขามาเอานำก้นกันอีก เรียบร้อยเลยก็มีนะครับ เรื่องราวแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องเนาะ นะ ก็จักสิว่าจั่งใด ก็รู้ๆ กันอยู่นะ นำผับนำบาร์หยังพวกนี้ เขาก็ไป เขาก็ลงหมด ตลาดตะลี นำห้างสรรพสินค้า นำรถไฟ รถเมล์ รถทัวร์ต่างๆ พวกนี้ บางทีแท็กซี่เขาก็มีเรื่องราวแบบนี้นะ แล้วก็คนที่เขาลงในติ๊กตงติ๊กต็อกพวกนี้ บางคนเขาก็นำส่งตำรวจ เนี่ย ที่เขาว่าไอ้หัวลงหัวโล้นหยังพวกนี้นะ อันนี้เขาเอาแท้เด้อ หมู่เจ้าเพราะว่าเขาเว้าเล่นเด้อ นะ หลายอย่างอยู่เด้อในบ้านนี้นะ ผู้ใดอยู่เป็นก็ได้อยู่โดนนะ ผู้ใดอยู่เป็นก็ได้หาเงินไปเรื่อยๆ ผู้ใดอยู่บ่เป็นอยู่บ่นั่น มักสร้างความวุ่นวายต่างๆ ให้บ้านเขาเมืองเขา มันบ่แม่นตั้งแต่ว่าคนเกาหลีเขาดอก คนบ้านเดียวกันก็แจ้งจับกันได้เด้อ อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆ บ่ได้เว้าโดนแล้ว ผมก็สิเว้าแค่รวบรัดตัดตอนนะครับ เว้าหลายกว่านี้ก็บ่ได้นั่นล่ะ ผู้มักก็มี ผู้ซังก็มีนะครับ ฝากกันเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้ล่ะ ผมบ่ได้เว้าโดนแล้วนะเรื่องนี้นะ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อทำงานมื้อสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็หยุดงานอีก 3-4 มื้อนะครับ สำหรับช่วงตรุษจีนของพี่น้องคนไทยเฮา ตรุษจีนก็บ่จำเป็นก็บ่ไปไสล่ะ พี่น้องที่บ่มีวีซ่าก็ได้ มันเป็นช่วงที่เขาลง เขาเอาอีหลี เขาจับกันอีหลีเด้อพี่น้อง จับกันลงกันคัก ช่วงนี้ลงกันคัก ในเขตภาคใต้แฮ่งลงคัก มันมีหลายเมืองอยู่ที่ผม <coughs> ไปอ่านมานะก็ได้ เขาก็ย่องกันคัก ทั้งแถวโนนซงโนนซันพวกนี้ โนนซันคูมีหยังพวกนี้ โอ้ย เอากันคักเดี๋ยวนี้นะครับ ตรวจเบิด คนบ่มีวงมีวีหยังพวกนี้ ตรวจเบิดนะ ตรวจ มันตรวจหลายอย่าง มันบ่แม่นว่าเกี่ยวกับคนวีคือบ่วีมันก็ตรวจได้ครับ มันได้ยินข่าวเกี่ยวกับพวกค้ายงค้ายาพวกนี้ อันนี้บ่แม่นเรื่องเว้าเล่นนะครับพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ล่ะ ผมไปพักผ่อนแล้ว มื้ออื่นก็เป็นวันหยุด หยุด 4 มื้อนะครับ สำหรับโรงงานผมหยุด 4 มื้อ บางโรงงานก็หยุด 10 มื้อก็มี บ่มีงาน บางโรงงานก็ 5 มื้อก็มี ก็แล้วแต่ แต่ว่างานสวนนี่ก็จะได้หยุดหน่อยมื้อนะครับ บางโรงงาน <coughs> นี่ก็ได้หยุด 4 มื้อก็มีนะ คืออย่างของผมนี่ งานสวนงานก่อสร้างก็บ่รู้ว่าผู้ใดหยุดกี่มื้อแน่ ก็ขอให้พากันเป็นวันหยุดอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ